เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกเพียง2 ปีพี่ก็รวย เดินหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเธอ มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ เสื้อยังต้องผ่อน
Triple
ต้องนอนบนฟุตบาท และอยากให้เธอยิ่งเท่านั้น สักวันต้องรวยจริงๆ ใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเขิน มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์
Headshot. Double kill.
จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พ ใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี
Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole!